สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามา ชมมีดเล่มนี้ นี่ก็เป็นมีดเหน็บสเปคแข่งขัน ก็เรียกได้ว่าเป็น รถสูตรอีกหนึ่งคัน เป็นสเปคนะฮะ ที่สนามกำหนดเอาไว้ก็คือใบยาว 11 นิ้ว ด้าม 6 นิ้ว ยาวโดยรวม 17 นิ้ว ความหนานะขึ้นอยู่กับความถนัดหรือว่าความต้องการของผู้ใช้งาน เล่มนี้สันหนาอยู่ที่ 8 มิล วัสดุ SUJ 2 ชุบบ่อเกลือ ใบยาวอยู่ที่ 10 นิ้วเศษ วัสดุด้ามเป็นไม้สาทร แล้วก็ใส่หมุดยึด 6 จุด แล้วก็มี นี่เลยที่สนามกำหนดไว้ต้องมี รูร้อยเชือกนะรัดข้อมือ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขัดผิวซาตินทั้งใบ เก็บรายละเอียดมุม curve ด้านใน นี่ก็เก็บรายละเอียดตามแนว anatomy ของมีด คือหมายความว่าเราจะไม่เก็บงานแนวขวาง นะฮะ จริงๆก็ได้สัมผัสงานของช่างมีดหลายๆท่านเก็บแค่ว่าเก็บงานแนวขวาง มันยังมองเห็นเส้นผ้าทราย โดยเฉพาะเบอร์ 120 ชัดเจนนะแต่นี้เราเก็บ ไม่เห็นรอย มุม curve ด้านในเก็บให้ทั้งหมดครับ นี่ลับคม พร้อมใช้งาน มาลองทดสอบกับการลงมีดกับกระดาษ นี่ก็ลม มาลองกันครับ เพียงพอกับการใช้งาน เล่มนี้ จะนำลงสนาม นะครับ แล้วก็ อีก2เล่มเป็นเนวี่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทัน วัสดุด้ามคงเป็น เขาเรียกอะไรฮะเทปกาวที่พันกับด้ามไม้เทนนิสนะครับ จะเป็นวัสดุด้าม แบบพิเศษ โอเคครับสำหรับเล่มนี้ เสร็จพร้อมลุย ครับผม SUJ 2 สันหนา 8 มิล สนามริมเลครับ ขอบคุณครับ